เรามาเที่ยวศูนย์การค้า ในเมืองบอมเบย์ใหม่ หรือนิวมุมไบนะครับ ดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ครับเขามีการตรวจอาวุธ ถ้าผู้หญิงนี่ก็ต้องมีการ จับหน่อยนะครับ ก็เลยมีห้องต่างหาก ส่วนผู้ชายก็ เดินเข้าไปได้เลยนะครับ นี่เป็นอย่างนี้ นี่การรักษาความปลอดภัยของเขานี่เข้มข้น นี่ทุกคนต้องตรวจตราครับ เข้ามาข้างใน โอ้โถงเหมือนกันนะครับ <laughs> นี่มีแผนกประชาสัมพันธ์ ว่า ผู้คนคราคร่ำโอ้ หนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นครับ โอ้แม่เจ้า ไม่ธรรมดามีตั้ง3ชั้น มีลิฟต์แก้วด้วย นี่มาเดินดูกันครับ เป็นยังไงบ้าง โอ้โห นี่ร้านใหญ่ๆทั้งนั้น โอ้ นี่มีคีออสอยู่ตรงนี้ด้วย Good luck for you. Yeah, take care. นี่มาชั้น2แล้วครับ รู้สึกชั้น3จะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ เป็นแคมปัสอาจจะมีโรงเรียนสอนอะไรพวกนี้เนี่ยครับ โอ้ สุดยอดเลย ให้ นี่ครับ โอ้ ร้านใหญ่ เหลือเชื่อเลยครับ พื้นที่แบบนี้เนี่ยนะครับ เขาเช่ากันตารางเมตรละ 7,000 เป็นไปได้ยังไงไม่รู้นะครับ ต่อเดือน เหลือเชื่อเลยครับ เรียบร้อยครับ <laughs> ได้ไอติมมาด้วย มาเดินดูตลาดกลางคืน แบบบ้านๆกันดูนะครับ เป็นยังไงบ้าง นี่ครับ นี่ตลาดแบบบ้านๆเขากินกันอย่างนี้ครับ สบายสบาย นี่ มีร้านค้าเยอะแยะ ร้านนี้ชื่อเท่ดีครับ ท้องหิว ท้องที่หิว นมัสการ นมัสการ ร้านค้าเยอะแยะเลยครับ นี่เป็นร้านอาหาร อร่อยแน่นอน แต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวดูก่อน ราคาเขาเท่าไหร่บ้าง นี่ราคาก็ไม่แพงครับ100 กว่าบาทก็ประมาณสัก 50-60 บาทเท่านั้นเอง นี่ นี่ของกินเยอะครับ โอ้นี่อะไรนกหรือไก่มาดูกันหน่อยครับ ตัวนิดเดียว มันคืออะไร สงสัยไม่รู้เหมือนกันไก่หรืออะไรไม่รู้ Chicken chicken โอ้ โอ้นี่โต๊ะมีสาวๆสวยๆด้วยครับ แต่ไม่กล้าไปมองหน้าเขาเดี๋ยวเขา หาเรื่องว่าเราได้ นี่มีร้านขายของชำ ขายโทรทัศน์ไอ้ถอยวิทยุ มือถือ แล้วก็นั่งกินกันอย่างนี้เลยครับสบายสบาย นี่40เองแสดงว่าของถูกนะครับที่นี่ นี่ขนมเขาก็ ขายไม่แพงนะครับขายไม่แพง40ประมาณ10กว่าบาท นี่ ของอร่อยของเขา กระทะเขานี่ กว้างใหญ่เหลือเกิน ร้านนี้ท่าทางของอร่อยเยอะครับโอ้โหนี่ มีหีบอ้อยเรียบร้อย นี่ของอร่อยทั้งนั้น นี่ แต่คงต้องดูเพียงแค่นี้แหละครับหมดแล้ว ร้านค้ามีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ